สวัสดีแฟนๆ Truck to Hand ทุกคนนะคะ วันนี้มุกจะพาทุกคนมาบุกฐานทัพเรือสปีดโบ๊ทย่านนทบุรี และวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาชมเรือสปีดโบ๊ทหลากหลายขนาด และเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละขนาดนะคะ มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริการรับฝากขายรถบรรทุกมือสอง เครื่องจักรก่อสร้าง เครื่องจักรเกษตรมือสอง กับ Truck to Hand ได้ราคาดี ติดต่อหาลูกค้าและเจรจาให้ ให้ Truck to Hand เป็นผู้ช่วยดูแลคุณ วันนี้นะคะมุกอยู่ที่บริษัท Khana Marine นะคะ ตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์นนทบุรีหนึ่งนะคะ ฝั่งขาเข้านนทบุรีอยู่ใต้สะพานเจษฎาบดินทร์เลย ผู้จัดจำหน่ายและนำเข้าเรือมือสองทุกชนิด และวันนี้มุกยืนอยู่กับคุณฟุกค่ะ คุณฟุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนๆนะคะ เราก็มาบุกถึงถิ่นคุณฟุกแล้วอยากจะให้คุณฟุกแนะนำหน่อยว่าที่ร้านนะคะ มีเรือประเภทไหนบ้าง แล้วก็มีการใช้งานยังไงบ้างค่ะ
ครับก็ที่นี่นะครับ Khana Marine เราจำหน่ายเรือมือสองครับผมนำเข้าจากต่างประเทศครับทุกลำครับผมก็จะมีตั้งแต่เรือตกปลา
ค่ะ
center console walk around deck boat bowrider เรือยอชครับทุกประเภทเลยอย่าง center console เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้กับพวกเรือตกปลาครับก็สามารถเดินได้รอบลำดูแลรักษาง่ายอีกการหนึ่งคือ walk around เนาะ walk around ก็จะเป็นลักษณะที่มีห้องข้างในข้างในเข้าไปก็คล้ายๆเรือยอชเนาะมีอาจจะมีห้องนอนเล็กๆมีห้องน้ำเล็กๆมีครัวเล็กๆอะไรแบบนี้ครับ
และด้านหลังมุกนี่ก็คือเป็นเรือประเภทไหนคะ
ครับผม อย่างพวกนี้จะเป็นเรือสำหรับแม่น้ำครับก็จะเป็นพวก bowrider แล้วก็เป็นตัว deck boat ครับ
อันนี้คือที่อยู่ด้านหลังนี้คือขนาดต่างกันไหมคะคุณฟุก
ขนาดใกล้เคียงกันครับอย่างลำเนี้ยครับลำสีขาวเนี่ยจะอยู่ที่ขนาด ยี่สิบเจ็ด ฟุตแต่ว่าลำสีเทาจะเป็นขนาด ยี่สิบเก้า ฟุตครับซึ่งทั้งสองลำเนี่ยก็จะมี character ที่มันต่างกันลำหนึ่งก็จะเป็นเครื่อง inboard คืออยู่ข้างในเลยแล้วก็อีกลำหนึ่งก็จะเป็นเครื่อง outboard ที่เป็นเครื่องเกาะท้ายดูแลรักษาง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ครับ
ก็คือเรือประเภทนี้เหมาะสำหรับการที่เราจะไปท่องเที่ยวในบนแม่น้ำใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับอย่างลำสีขาวเนี่ยเราวิ่งเฉพาะแม่น้ำวิ่งทะเลได้บางทีครับถ้าคลื่นลมไม่แรงแต่อย่างลำสีเทาเนี่ยลุยได้หมดเลยทั้งแม่น้ำทั้งทะเลครับ
อ๋อ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
โอเค ทีนี้อยากเห็นบนเรือแล้วอะค่ะ รบกวนคุณฟุกพาไปหน่อยนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ อย่างตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเรือสองลำคือเป็นยี่ห้อ Sea Ray แล้วก็ยี่ห้อ Cruiser ครับผมของ Sea Ray เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ outboard ก็จะมีลักษณะเครื่องยนต์เกาะท้ายแบบนี้เลยเนาะเป็นยี่ห้อ Mercury ครับผมสี่จังหวะสามร้อยแรงม้าแต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างลำนี้เป็น Cruiser เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์อีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่า Stern Drive
ค่ะ
หรือว่าคนไทยก็จะเรียกกันว่า inboard เนาะ
ค่ะ
จะได้ภาพลักษณ์ที่ข้างหลังเนี่ยมันใช้งานได้เยอะ
อืมใช่ค่ะ
ดูสวยกว่า แต่เนี่ยก็จะมีเหมือนเครื่องเกาะนิดนึงแต่ว่ามันก็จะ service ดูแลรักษาง่ายกว่าครับ
อ๋อ ก็คือลำนี้ที่คุณฟุกบอกว่าสามารถลงทะเลได้
ครับผม ใช่ใช่ใช่จริงๆลงทะเลได้หรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่ทรงท้องเรือครับไม่ใช่ตัวเครื่องยนต์
อ๋อ อ๋อ
ทั้งสองเครื่องเนี่ยสามารถลงทะเลได้หมดเลย
ค่ะ
ลงแม่น้ำได้เหมือนกันฮะอยู่ที่ทรงท้องเรือมากกว่า
อ๋อว่าดีไซน์ออกมาเพื่อที่จะแบบลงทะเหมาะกับการลงทะเลหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับ ซึ่งทั้งสองลำเนี่ยมันเป็น category ที่มันต่างกัน
ค่ะ
อย่างตัวซีเรเนี่ยลำเนี่ยจะเป็นประเภท deck boat
ค่ะ
แต่ว่าลำเนี่ยเป็น bowrider ข้อแตกต่างที่มันต่างกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ได้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
ครับผมครับผมก็ตอนนี้เราย้ายเข้ามาอยู่ข้างในกันอย่างลำเนี่ยซีเรพื้นที่ข้างในมันจะกว้างมากๆเนาะเราสามารถปรับได้อย่างเช่นเบาะตัวนี้ปรับไปหน้าหลังได้เพื่อแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนครับลำนี้ขนาด ยี่สิบเจ็ด ฟุตมาพร้อมกับตัวห้องน้ำในตัวครับ
ห้องน้ำคืออยู่ตรงนี้เหรอคะ
ตัวห้องน้ำ ใช่มันก็จะซ่อนตรงนี้เลยเหมือนกับเหมือนกับไม่มีห้องน้ำเลย
อ่าใช่ ถ้าเกิดว่ามุกไม่มองก็คือไม่เห็นเลยว่ามันคือห้องน้
ใช่แล้วพอเปิดเข้าไปปุ๊บอ่าห้องน้ำกว้างมาก
ำว้าว ลงไปก็คือแบบไอ้นี่ได้เลยได้ค่ะ
ลองนั่งดูก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลงไปนะคะ เพื่อนๆนะคะ คือมันนั่งได้สบายอยู่นะคะ โอเคกว้างมาก
แล้วก็จะมีพวกในส่วนของโซนคนขับก็พวงมาลัยหน้าจอ จี พี เอส พวกเนี้ยคือเรามาพร้อมให้หมดเลยแล้วก็มีเครื่องเสียงด้วยครับผมในส่วนที่มันแตกต่างกันระหว่างสองลำลำสีเทากับลำนี้มันคือข้างหน้าตรงนี้ครับประเภทของ deck boat เนี่ยมันจะกว้างกว่ามากๆ deck boat คือหน้าหน้าที่มันป้านออกมากว้างกว่าลำนี้ก็พิเศษนิดนึงครับตัว
อ่า
deck boat มันก็ยังมีพื้นที่สำหรับตัวบันไดหน้าเรือเนาะ
อ่า
บางทีเราขับเรือเข้าไปจอดริมหาดเราสามารถเอาบันไดลงแล้วก็ลงทางหัวเรือได้เลยต่อไปเราไปดูอีกลำหนึ่งกันตอนนี้ก็อยู่กันที่อีกลำหนึ่งครับจะเป็นเรือยี่ห้อ Cruiser Yacht สองเก้าแปด Sport Series South Beach Edition มันจะเป็นรุ่นพิเศษครับที่มันเป็นลำสีเทาแล้วก็เบาะสีส้มซึ่งปกติที่เขาผลิตมาเนี่ยก็จะอาจจะเป็นสีขาวสีแดงในธรรมดาทั่วไป
ค่ะ
แต่ลำเนี้ยในเมืองไทยบอกเลยว่ามีแค่สองลำแล้วก็ในเมืองนอกนี่มีแค่ไม่กี่ลำครับเป็นขนาด ยี่สิบเก้า ฟุตครับเอ่อเป็น bowrider เนาะต่างกับลำนู้นมีห้องน้ำเหมือนกันคือตรงนี้
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำของลำนี้นะคะ ขนาดใกล้เคียงกับลำเมื่อกี้นะคะ ก็คือเข้าไปได้เหมือนกันจริง
ส่วนตัวชักโครกเนี่ยก็จะต่างกับลำนู้นนิดเดียวคืออย่างลำนู้นเนี่ยเป็นลักษณะของการยกเทอยู่ซึ่งแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นชักโครกไฟฟ้าใช้งานสะดวกมากรอทำธุระเสร็จปุ๊บเรากดปุ่มอย่างเดียว
ๆค่ะ ค่ะ อ๋อ
ออกเลยแต่ถ้าลำนู้นอยากเป็นแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับ
อ่า โอเคเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหัวเรือซึ่งจะต่างกับตัว deck boat อย่างหนึ่งคือข้างหน้ามันลักษณะเรียวเข้ามาเนาะแต่ว่าด้วยความที่ไซส์มันขนาดใหญ่ ยี่สิบเก้า คนเนี่ยพื้นที่มันอาจจะใกล้เคียงกับลำนู้น
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไซส์ที่ขนาดเท่ากันเนี่ยหัวเรือตรงเนี้ยจะนั่งได้น้อยกว่า
อื
ครับผม
ม
และลำนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือลองนั่งตรงนี้ดูครับมันลักษณะเหมือนเออ
นั่งหมายถึงต้องหันหน้าออกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นะมันเป็นหลุมลงไปพอดีตัวเลย
โอ้ย สบายมากเพื่อนๆนี่เลยคือแบบชิลรับลมแบบดีมากนะคะตรงนี้
หลุมพอดีตัว
ดีดีเลยค่ะ ดีโอ้ยที่วางแก้วก็เยอะตรงนี้นะคะโต๊ะปาร์ตี้กันได้เลยตรงนี้
แล้วพิเศษอีกลำอย่างหนึ่งคือลำนี้เครื่องเสียงดีมากครับ
จริงเหรอคะอ๋อนี่ลำโพงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เครื่องเสียงรอบลำครับ
เรือประเภทนี้ค่ะ ปกติจุคนได้ประมาณกี่คนคะ
ก็มันจะมีตัวเพจอยู่ตัวนี้ครับ ที่เขียนว่า maximum capacity อย่างลำเนี่ยจุได้ สิบสี่ คน ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะออกมาให้ตั้งแต่ตอนที่ผู้ผลิตเขาผลิตเรือออกมา
ค่ะ อ่า
อ่าฮะแต่ทีนี้จดทะเบียนได้เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยก็ต้องอยู่ที่ กรมเจ้าท่าเขาเข้ามาเช็คอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อย่างเรือทุกลำที่เราซื้อไปเนี่ยมันจะต้องมีเอกสารคือใบจดทะเบียนเรือเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าลำนี้จุได้กี่คน
โดยปกติก็คือถ้าเกิดบอกว่า สิบสี่ คนนี้โดยปกติก็คือห้ามเกิน สิบสี่ คนใช่ไหมคะ
อ่าไม่ควรเกินครับ
ไม่ควรเกิน
เป็นขนาดที่ปลอดภัยที่เขาผลิตเรือออกมาครับผม
อืม โอเคค่ะ
อย่างไซส์ที่มันใกล้เคียงกันนะครับ อย่างเช่นลำนู้น ยี่สิบเจ็ด ฟุต ก็อาจจะจำนวนคนลดลงมาก็เหลือประมาณสัก สิบสอง คนลำนี้ก็มา
อ
สิบสี่ คืนครับอือฮึ
ม แต่พูดถึงประเภทการใช้งานก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันครับใช่ครับ แจบอกเทคนิควิธีการดูเรือนิดนึงว่าเรือที่เราซื้อเนี่ยเป็นเรือปีไหน นอกจากตัว ชั่วโมงเรือที่เขาจะดูเป็นหลักคล้ายๆกับไมล์รถเนี่ย
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่เขาดูคือปีเรือนะครับ อย่างเรือนอกที่เข้ามาเนี่ย ด้านขวาของเรือนะครับ จะมี serial number อยู่ตรงนี้ อ่ะฮะอาจจะอยู่ด้านท้ายตรงนี้บ้างเป็นบางยี่ห้อหรืออาจบางทีอาจจะอยู่ด้านข้างฝั่งนี้
อื ม
แต่เรือนอกทุกลำนะครับจะอยู่ด้านหลังขวามือ อ่าตลอดครับ อย่างตัวนี้ที่เราบอกเนี่ยมันคือ ยู เอส เอส อาร์ เอส อี อาร์ วี คือ C R A เราจะดูที่รหัส สอง ตัวท้ายตัวนี้คือ หนึ่งห้า ตัวที่ หนึ่งห้า เนี่ยมันบอกว่าตัวเรือเนี่ยผลิตเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับ
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากรู้นะคะ วิธีการดูเรือนะคะ เป็นปีของเรือนี่เลย ด้านท้ายนะคะ serial หรือว่าอาจจะอยู่ข้างๆ หรือท้ายเรือนะคะ ก็ดูที่
ด้านขวา
สองตัวท้ายนะคะ ด้านขวาของเรือค่ะ ค่ะ นอกจากที่นี่จะมีจำหน่ายเรือนะคะ มุกเห็นว่ามีเรือจอดอยู่เต็มไปหมดเลย ที่นี่คือเรามีบริการฝากจอดด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมที่นี่มีรับฝากจอดเรือด้วยครับ ก็จะมีสอง rate ราคาคือจอดธรรมดาทั่วไปคิดเป็นราคาต่อฟุต ฟุตละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็จอดพร้อมดูแลตอนนี้ฟุตละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับผม เรามั่นใจได้เลยว่าลูกค้าทุกครั้งที่ลงเรือเนี่ยเรือสะอาดแล้วก็เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับครับผม
แล้วนอกเหนือจากบริการฝากจอดเนี่ยค่ะ มุกแอบเห็นมีตัว trailer อันนี้ทาง Khana Marine มีบริการแบบว่าทำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผมก็อย่างตัว trailer เนี่ยครับก็เป็น trailer ที่สั่งทำเฉพาะตามขนาดเรือครับ บางลำ trailer ผุหรือไม่มี trailer มาอยากเปลี่ยน trailer เนี่ยทางเราสามารถผลิตใหม่ขึ้นมาได้เลยครับ ก็จะมีทั้งแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์ครับผมแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเป็นอลูมิเนียม ซึ่งเป็นตัวใหม่ ยังไม่มีในไทยเราเป็นเจ้าแรกที่ทำขึ้นมาครับ จะมีอีกบริการหนึ่งที่ขึ้นชื่อของเรามากๆนะครับก็คือตัวการทำ detailing เรือครับก็เราทำตั้งแต่ cleaning เรือขัดสีเรือทำความสะอาดเบาะขัดเบาะทุกอย่างครับบนเรือเราจัดการให้ได้หมดเลย แล้วก็นอกจากนี้สำหรับคนที่ ยังไม่เคยสัมผัสเรื่องเรือมาก่อนเนี่ยเรายังมีบริการให้เช่าเรือ เพื่อไปล่องแม่น้ำดูว่า experience ในการลงเรือเนี่ยเป็นยังไง สามารถเข้ามาทดลองเช่าเรือดูก่อนได้ครับ
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ สนใจเรือของ Khana Marine นะคะ สามารถติดต่อได้ช่องทางด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่เว็บไซต์ของ Truck to Hand นะคะ แล้วก็พิมพ์ Khana Marine นะคะ ก็จะเจอเรือสวยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นตัวควบคุมคล้ายๆรถยนต์เลยเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัว control ซึ่งเรือเนี่ยมันจะไม่มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะ มันก็จะมีแค่เดินหน้าว่างแล้วก็ถอยหลังสาเหตุการขับให้ดูว่าปกติแล้วความเร็วที่มันเหมาะสมเนี่ยที่เขาบอกกันว่าคลื่นเรือไม่ใหญ่เนี่ย จะเป็นยังไง อันเนี้ยคือเรือเข้าเกียร์แล้ว เรือวิ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เติมคันเร่ง
ค่ะ
ต้องการให้มันเร็วขึ้นก็ค่อยๆดัน เราไม่ดันแรงนะค่อยๆดันไป